ผู้คุมถือถาดเค้กด้วยความโกรธ แล้วเขาก็หยิบเส้นผมออกมาเส้นหนึ่ง และนำไปเทียบกับผมของพ่อครัวทุกคน เพราะในคุกแห่งนี้ มีการควบคุมวัตถุดิบอย่างเข้มงวด พ่อครัวจะทำอาหารตามที่นักโทษต้องการ โดยจะปรุงอาหารทั้งหมดให้เสร็จที่ชั้น ศูนย์ พร้อมกับที่แท่นวางอาหารค่อยๆเลื่อนลง นึกไม่ถึงว่าอาหารแค่ถึงชั้นแรก ก็ถูกทำเละเทะเสียแล้ว พวกเขาแย่งกันอย่างตะกละตะกลามและสุรุ่ยสุร่าย พอแท่นมาถึงชั้น สี่สิบแปด ก็เหลือเพียงแค่ขยะเต็มโต๊ะ แต่ชายชราตรงหน้ากลับไม่คิดเช่นนั้น เขากวาดอาหารที่เหลือมากินอย่างอร็ดอร่อย ทำไมคุณถึงกินของเหลือ กินเร็วเข้าอาหารอร่อยแบบนี้ไม่ได้มีทุกวันหรอกนะ ชายคนนั้นรู้สึกคลื่นไส้ เขาเงยหน้าขึ้นมอง แล้วถามชายชราว่า นี่มันไม่ใช่เศษอาหารจากคนที่อยู่ข้างบนหรือครับ แต่ชายชราไม่สะทกสะท้านเลย เพราะมีแค่มื้อนี้มื้อเดียวในหนึ่งวัน ถ้าไม่กินก็ต้องอด ไม่มีทางเลือก ชายคนนั้นจึงหยิบแอปเปิลที่ดูสะอาดที่สุดมาหนึ่งลูก เตรียมกินตอนหิว เวลาอาหารบนแท่นก็หมดลง ชายชราที่กินข้าวเสร็จแล้ว ก็โยนขวดแก้วลงไปข้างล่าง จากนั้นก็ถ่มน้ำลายลงบนแท่น การกระทำแปลกประหลาดนี้ทำให้ชายหนุ่มงุนงงไปหมด นายกำลังทำอะไร ให้พวกมันน้ำลายไหลเล่นน่ะสิ ถ้าคนที่อยู่ข้างบนทำแบบนี้บ้างล่ะ พวกนั้นทำไปแล้ว ในขณะที่ชายคนนั้นกำลังตกใจ อุณหภูมิในห้องก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างกระทันหัน ร้อนจนแทบจะทำให้ทั้งสองคนสุก ชายชราจึงบอกไม่ว่าเว้นเสียแต่ว่านายจะโยนแอปเปิลทิ้ง ไม่งั้นห้องนี้จะเผาพวกเขาจนตาย เพราะมีแค่แท่นตรงชั้นนี้เท่านั้น ที่อาหารจะเป็นของพวกเขา พอเห็นดังนั้นชายคนนั้นก็รีบโยนแอปเปิลลงไป และห้องก็กลับมาเป็นปกติทันที พอถึงวันรุ่งขึ้น อาหารบนแท่นก็ยังเป็นขยะเหมือนเมื่อวาน ชายชราก็กินอย่างตะกละตะกรามต่อไป ส่วนผู้ชายก็ยังคงอดทนต่อไป แต่อดอาหารได้นานแค่ไหนกัน ชายหนุ่มถามชายชราด้วยความสงสัย ที่นี่มีทั้งหมดกี่ชั้น ชายชราบอกว่าเขาเองก็ไม่รู้ เขาเคยไปลงไปแค่ชั้น หนึ่งร้อยสามสิบสอง และข้างล่างก็ดูเหมือนว่าจะลึกมาก หมดแล้ว ชายหนุ่มรู้สึกสับสนอย่างมาก เมื่อมองดูตาแก่ ดูเหมือนไม่ได้อดอาหารเลย แต่ตาแก่กลับชักมีดออกมา พร้อมบอกว่าตนมีวิธีอื่น ผ่านไปสามวันชายหนุ่มก็ยังไม่ได้กินอะไรเลย ในที่สุดเขาก็ทนไม่ไหว ชายคนนั้นค่อยๆหยิบถั่วฝักยาวขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ค่อยๆละเลียดชิมในปาก โดปามีนที่หลั่งออกมาจากอาหารทำให้เขาเริ่มคลั่งไคล้ ชายคนนั้นเริ่มคุ้นเคยกับที่นี่ เขาเริ่มเลียนแบบชายชราทำอาหารเสียโดยไม่ใส่ใจ เมื่อเจออาหารที่ชอบเขาก็กินจนอาเจียน แต่วันหนึ่ง บนชานชาลามีผู้หญิงคนหนึ่ง ผมเผ้ารุงรังปรากฏตัวขึ้น ชายคนหนึ่งรีบเข้าไปหาเธอด้วยความหวังดีและถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เธอกลับระแวงเขาอย่างมาก ทันใดนั้น ชายชราคนหนึ่งที่อยู่แถวนั้นเตือนเขาว่าอย่ายุ่งเรื่องของเธอ เพราะผู้หญิงคนนี้จะลงมาที่นี่ทุกเดือน เพื่อตามหาลูกของเธอ ชายคนนั้นถึงกับตกตะลึง เขาไม่คิดเลยว่า ในคุกนี้จะมีเด็กอยู่ด้วย ไม่นานแท่นก็ค่อยๆลงไป แต่ชายสองคนที่อยู่ชั้นล่างกลับลากผู้หญิงคนนั้นไว้ และจะทำมิดีมิร้าย ชายคนนั้นตะโกนด้วยความร้อนใจอยากจะลงไปช่วยผู้หญิง แต่เมื่อมองดูความสูงกว่าหก เมตร เขาก็ไม่มีความกล้าที่จะกระโดดลงไป เสียงกรีดร้องที่ดังขึ้นอย่างกระทันหันก็เงียบลง เห็นเพียงผู้หญิงที่เปื้อนเลือดทั้งตัวยืนอยู่บนแท่น ส่วนผู้ชายสองคนนั้นก็ไม่ได้ปรากฏตัวออกมาอีก ในตอนนั้น ชายคนนั้นก็ได้ตระหนักถึงความน่ากลัวของคุกแห่งนี้ เขาเริ่มพึ่งพาชายชรา และปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายนี้ไปด้วยกัน แต่ไม่นานชายชราก็ได้สอนบทเรียนให้เขา คืนนั้นมีกลิ่นฉุนรุนแรงกระจายไปทั่ว ชายแก่บอกชายหนุ่มว่าพวกเขากำลังจะเปลี่ยนชั้น และหวังว่าจะได้ไปยังที่ที่ดีกว่านี้ ไม่นานทุกคนก็ผล็อยหลับไป แต่เมื่อชายหนุ่มตื่นขึ้นมา เขากลับพบว่าตัวเองถูกมัดติดกับเตียง และชายแก่ก็เดินเข้ามาหาเขาด้วยท่าทางที่ไม่เป็นมิตร เพราะชั้นของพวกเขามาถึงชั้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งหาได้ยาก นี่มันคุกที่แปลกประหลาด ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนหลุมที่ไม่มีก้น แต่ละชั้นจะมีนักโทษอยู่สองคน และที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นก็คือ ทางคุกยังเตรียมอาหารสุดหรูไว้ให้นักโทษอีกด้วย อาหารเหล่านี้จะค่อยๆเลื่อนลงมาจากชั้น ศูนย์ แต่พอถึงแค่ชั้นแรก อาหารก็ถูกทำลายจนเละเทะไปหมด เมื่อแท่นลงมาถึงแค่ชั้นไม่กี่สิบ นักโทษก็จะได้กินแต่เศษอาหารเหลือๆ แต่ถึงแม้จะได้กินแค่เศษอาหาร ก็นับว่าโชคดีมากแล้ว วันหนึ่งชายคนนี้ตื่นขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองถูกเพื่อนนักโทษมัดไว้ เพราะชั้นของพวกเขามาถึงชั้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งหาได้ยากมาก ไม่มีอะไรเหลืออยู่บนแท่นเลยแม้แต่เศษเล็กเศษน้อย มีแต่ขวดกับกระป๋องเปล่าๆเต็มไปหมด ชายชราที่อดอยากมาสามวันทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาชักมีดออกมาแล้วกรีดกางเกงของชายคนนั้นออก จากนั้นก็กรีดต้นขาของเขา เห็นได้ชัดว่าชายคนนั้นกลายเป็นอาหารของชายชราแล้ว ท่ามกลางความสิ้นหวังนี้ ความหวังก็ปรากฏขึ้นมาทันที ทันใดนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งลงมาจากแท่น เขาปาขวดเหล้าใส่ชายชรา จากนั้นก็ชักมีดพกออกมา แล้วแทงเข้าที่คอของชายชรา ด้วยความช่วยเหลือของผู้หญิงคนนั้น ชายคนนั้นก็ได้รับการช่วยเหลือ แต่เมื่อเขาฟื้นจากอาการหมดสติ เขาก็เห็นภาพที่น่าตกใจ เห็นผู้หญิงกำลังกินชายชรานิดๆหน่อยๆ เห็นผู้ชายตื่นขึ้นมา ผู้หญิงก็รีบหยิบเนื้อชิ้นเล็กๆ มาป้อนที่ปากเขา แต่กลิ่นที่น่าขยะแขยงทำให้ผู้ชายกลืนไม่ลง แต่เพื่อความอยู่รอดผู้ชายก็ไม่มีทางเลือกอื่น เขาจึงต้องฝืนความขยะแขยงกลืนมันลงไป ในเดือนถัดมา ชายคนนั้นพยายามดิ้นรนอย่างยากลำบาก เขากินมันประทังชีวิตไปวันๆ แต่มันก็มีวันหมด เขาเริ่มเห็นภาพหลอน ถึงขั้นเห็นชายชราเจ็ดคนฟื้นคืนชีพ ทันใดนั้นเขาก็ถูกปลุกโดยสุนัขเลีย และเขาก็มาถึงชั้นใหม่ ชั้นที่ สามสิบสาม ดูเหมือนชั้นนี้จะไม่เลว ทุกคนผ่อนลมหายใจโดยไม่รู้ตัว และตอนนั้นเขาเพิ่งรู้ว่า ผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้า กลับกลายเป็นผู้สัมภาษณ์ที่ส่งเธอเข้าคุก ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเธอมาด้วยความสมัครใจ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงที่นี่ แต่ไม่นานผู้สัมภาษณ์ก็รู้ว่า เรื่องราวมันยากกว่าที่เขาคิดไว้มาก เขาแบ่งอาหารใส่จานสองใบอย่างอดทน หวังว่าคนที่อยู่ข้างล่างจะกินตามปริมาณที่แบ่งให้ เพื่อที่จะมีอาหารเพียงพอ แต่ก็เป็นไปตามคาด นักโทษข้างล่างกลับไม่ฟังเลย กลับด่าทอผู้หญิงคนนั้นเสียเสียหายหาย แต่ถึงอย่างนั้นผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงแบ่งอาหารทุกวัน แม้ว่าเธอจะพร่ำสอนด้วยความหวังดี ไม่มีการตอบรับใดๆ เลย ในวันนี้ชายคนนั้นทนดูต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว เขาเดินตรงไปยังแท่นด้านบน และตักเตือนนักโทษที่อยู่ด้านล่าง ว่าถ้าพวกเขาไม่ทำตามที่ผู้สัมภาษณ์ต้องการ เขาจะถ่ายอุจจาระลงบนอาหาร ทันทีที่พูดจบ คนที่อยู่ด้านล่างก็เชื่อฟังทันที เมื่อเห็นดังนั้นผู้สัมภาษณ์จึงคิดที่จะโน้มน้าวผู้บริหารระดับสูงต่อไป แต่คำพูดต่อมาของชายคนนั้นกลับทำให้เขาถึงกับอึ้งไป ให้พวกเราไปโน้มน้าวเบื้องบนกันเถอะ พวกเขาไม่ฟังหรอก ทำไมล่ะ เพราะผมขี้ใส่เบื้องบนไม่ได้ วันรุ่งขึ้นผู้หญิงบ้าคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นบนแท่นโดยไม่คาดคิด ครั้งนี้เธอกลับได้รับบาดเจ็บสาหัส ผู้ชายรีบให้เพื่อนร่วมห้องช่วยกันทำให้เธอสงบลง และทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้เธอ แต่ในตอนกลางคืนผู้หญิงทั้งสองคนกลับทะเลาะกัน ปรากฏว่าผู้หญิงบ้ากินสุนัขของเพื่อนร่วมห้องไป พอเช้าผู้หญิงคนนั้นก็ลงไปยังชั้นถัดไป เพื่อนร่วมห้องที่รักสุนัขเหมือนคนในครอบครัวรู้สึกสิ้นหวัง ผู้ชายพยายามแก้ตัวแทนผู้หญิงบ้าว่าเธอกำลังตามหาลูก แต่เพื่อนร่วมห้องบอกว่าเมื่อสิบเดือนก่อน ฉันเองที่ส่งผู้หญิงคนนี้เข้ามาที่นี่ เธออยู่ตัวคนเดียว ไม่มีพ่อแม่ไม่มีลูก ตอนนี้หล่อนกลายเป็นคนบ้าที่ฆ่าคนไปแล้ว กำลังตามหาลูกที่ไม่มีอยู่จริง แล้วเพื่อนร่วมห้องก็เริ่มสารภาพบาปฉันทำงานในคุกมา ยี่สิบห้า ปี ไม่รู้ว่าส่งคนเข้ามามากเท่าไหร่แล้ว แต่ฉันก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับข้างในคุกเลย ปรากฏว่าเพื่อนร่วมห้องต่อสู้กับโรคมะเร็งมาสามปีแล้ว ก่อนตายเธอตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงคุกนี้ แต่ตอนนี้เธอก็สับสนเหมือนกัน เวลาผ่านไปหนึ่งเดือนอย่างรวดเร็ว ครั้งนี้พวกเขามาอยู่ที่ชั้น สองร้อยสอง ชายคนนั้นมองลงไปก็ยังมองไม่เห็นก้นบึ้ง คุกนี้มีมากกว่า สองร้อย ชั้น เพื่อนร่วมห้องรับความจริงไม่ได้จึงผูกคอตายไปแล้ว แน่นอนว่าชั้นนี้ไม่มีอาหารเลย ตอนแรกผู้ชายคนนั้นประทังชีวิตด้วยการดื่มน้ำและกินหนังสือ แต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะประทังชีวิตเขาได้ถึงหนึ่งเดือน ในที่สุดเขาก็เดินไปที่ศพเพื่อนร่วมห้อง ครั้งนี้ผู้ชายคนนั้นโชคดีที่มาถึงชั้น หก เพื่อนร่วมห้องคนใหม่เป็นคนผิวดำตัวเล็กที่ดูตื่นเต้น เขาพกเชือกมาม้วนหนึ่ง เจ้าตัวเล็กอ้อนวอนให้คนที่อยู่ชั้นห้าดึงเขาขึ้นไป แบบนี้เขาจะสามารถปีนขึ้นไปทีละชั้นได้ เมื่อเขาปีนถึงชั้นศูนย์เขาก็จะแหกคุกได้ แต่ทว่าตอนที่เขากำลังจะเอื้อมถึงข้างบน เชือกก็ถูกปล่อยออกอย่างกระทันหัน เสี่ยวเฮยก็เกือบตกลงไปในเหว โชคดีที่ชายคนนั้นช่วยเขากลับมาได้ทันเวลา เสี่ยวเฮยที่เสียเชือกไปก็หมดหวังที่จะหนีรอดโดยสิ้นเชิง ข่าวดีก็คืออาหารบนชั้นหกอุดมสมบูรณ์มาก ส่วนใหญ่ยังไม่ได้ถูกแตะต้อง แต่คนที่อยู่ชั้นถัดลงมาเริ่มทำลายอาหาร ในตอนกลางคืนชายคนนั้นร่วมมือกับชายผิวดำที่ถูกโกง ต้องการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ตรงนี้ ถ้าพวกเขาสามารถส่งอาหารไปถึงชั้นสุดท้ายได้ บางทีอาจจะทำลายกฎของคุกนี้ได้ หลังจากรู้ว่าสามารถขึ้นแท่นกลับไปด้านบนจากชั้นล่างสุดได้ ชายผิวดำก็ถูกโน้มน้าวใจสำเร็จ วันที่สองพวกเขาสองคนก็รื้อเหล็กที่อยู่ใต้เตียงออก เอามาทำเป็นอาวุธและเริ่มแผนการ เมื่ออยู่ที่ชั้น สองร้อยสอง ชายคนนั้นคำนวณเวลาที่แท่นเคลื่อนที่ขึ้น และคาดว่าคุกน่าจะมีประมาณ สองร้อยห้าสิบ ชั้น เพื่อให้แน่ใจว่าจะมีอาหารเพียงพอ พวกเขาจึงขอให้คนที่อยู่ ห้าสิบ ชั้นแรกงดอาหารหนึ่งวัน ในช่วงแรกคนในไม่กี่สิบชั้นแรกยังไม่อดอยาก จึงถูกทั้งสองคนไล่ไปได้อย่างง่ายดาย ไม่นานพวกเขาก็ได้พบกับนักปราชญ์ท่านหนึ่ง เสี่ยวเฮยให้ความเคารพนักปราชญ์ท่านนี้มาก หลังจากฟังความคิดของทั้งสองคนนักปราชญ์ก็เอ่ยปากชมเชย แต่ก็แนะนำให้ทั้งสองมีมารยาทขั้นพื้นฐาน ควรพูดจาเกลี้ยกล่อมก่อนถ้าสื่อสารกันไม่ได้ค่อยใช้กำลัง และยังแนะนำให้ทั้งสองเก็บอาหารไว้ส่วนหนึ่ง ส่งกลับไปที่ชั้นศูนย์ในสภาพสมบูรณ์เพื่อเป็นสัญญาณ ด้วยวิธีนี้พวกเขาถึงจะได้รับข้อความจากทั้งสอง เสี่ยวเฮยเลือกพานาคอตต้าไว้กินเป็นอย่างสุดท้าย แต่ยิ่งลงไปข้างล่างเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งเจอการต่อต้านที่รุนแรงมากขึ้นเท่านั้น ทั้งสองคนจำเป็นต้องใช้กำลัง เพื่อบังคับให้พวกเขายอมแพ้และยอมสละอาหาร จนกระทั่งถึงชั้น ห้าสิบเอ็ด ทั้งสองคนก็เริ่มแบ่งอาหารให้คนอื่นๆ ผู้คนที่ได้รับอาหารก็ไม่ต่อต้านอีกต่อไป ทันใดนั้นชายคนนั้นก็เห็นว่าบนชั้นนี้มีศพเพียงศพเดียว เขาเดาว่าผู้หญิงบ้าคนนั้นตื่นขึ้นมาที่นี่ คนข้างล่างถูกฆ่าหมดแล้วจริงๆ และถ้าไม่มีใครรอดชีวิตแพลตฟอร์มก็จะไม่หยุด ซึ่งหมายความว่ามีหลายชั้นมากกว่าที่คิด ไม่นานพวกเขาก็เจอผู้หญิงบ้าคนนั้น แต่พอผู้ชายไปถึงเธอก็ถูกฆ่าไปแล้ว ทุกคนในชั้นนี้มีอาวุธร้ายแรง ถึงแม้สุดท้ายพวกเขาจะแก้แค้นให้ผู้หญิงคนนั้นได้ แต่ทั้งคู่ก็บาดเจ็บสาหัส พวกเขาทำได้เพียงลงไปกับแท่นต่อไป อาหารก็เหลือน้อยลงเรื่อยๆ แท่นยังคงลงไปถึงชั้น สองร้อยห้าสิบ โดยไม่หยุด ข้างล่างไม่มีคนเป็นๆเหลืออยู่แล้ว ในที่สุดทั้งสองก็มาถึงชั้น สามร้อยสามสิบสาม แท่นจึงหยุดลง แต่ที่นี่พวกเขากลับพบเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่แท้เธอก็คือลูกของผู้หญิงบ้าที่ตามหาอยู่ตลอด หลังจากทั้งสองลงมาแท่นก็ยังคงเคลื่อนลงไปต่อ แต่ข้างล่างไม่มีชั้นอื่นแล้ว มีแต่ความมืดมิด พวกเขาทิ้งพานาคอตต้าไว้ อุณหภูมิในห้องไม่ได้เปลี่ยนแปลง แสดงว่าที่นี่คือชั้นสุดท้ายแล้ว พวกเขาใช้พานาคอตต้าช่วยชีวิตเด็กหญิงไว้ วันต่อมาชายผิวดำก็ล้มลงเพราะเสียเลือดมาก เมื่อแท่นเคลื่อนที่มาถึงอีกครั้ง ชายคนนั้นก็พาเด็กหญิงขึ้นไป ในท้ายที่สุดเขาได้เดินเข้าไปในความมืดเพียงลำพัง ส่งเด็กหญิงกลับไปยังชั้นศูนย์ในฐานะศาล ภาพยนตร์จบลงเพียงเท่านี้ เรือนจำแนวตั้งนี้เป็นสัญลักษณ์เปรียบเปรยถึงความเป็นจริง การใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยของคนที่อยู่ชั้นบน เป็นสาเหตุทางอ้อมที่ทำให้คนที่อยู่ชั้นล่างได้กินเพียงเศษอาหารเหลือทิ้ง และชั้นที่ต่ำที่สุดนั้นถึงขั้นวิกฤต แต่ก็ไม่สามารถกล่าวโทษคนที่อยู่ชั้นบนได้ เพราะเมื่อคนข้างล่างขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งนั้น พวกเขาก็จะทำแบบเดียวกันธรรมชาติของมนุษย์เต็มไปด้วยความโลภ การร่วมมือกันเองโดยสมัครใจนั้นเป็นไปไม่ได้ เพื่อให้ทุกคนมีข้าวกิน เราจำเป็นต้องพึ่งพากลไกของอารยธรรม ถึงแม้เราจะไม่สามารถกำจัดชนชั้นได้อย่างสิ้นเชิง แต่อย่างน้อยเราก็สามารถแบ่งปันทรัพยากรได้อย่างยุติธรรมที่สุด